สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ TESR Channel กันอีกแล้วนะคะ จากไลฟ์ครั้งที่แล้วนะคะที่เราได้ทำการ unbox เจ้าตัว Accessory สำหรับ DOBOT MG สี่ร้อย ไปนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้สาธิตการใช้งานนะคะว่าพอเอาไปต่อกับตัว เอ็ม จี สี่ร้อย แล้วมันจะทำงานออกมาเป็นยังไงทำให้บางคนนะคะอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ ดังนั้นเราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนมองเห็นภาพมากยิ่งขึ้น จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ไปกันเลย
Ego dies by suicide. Unify. Dig for oneness deep inside. There you'll find atomic light. Reason to fight, fight to unify. You're an instrument of this world's symphony. We all have our notes to play. This is how it's meant to be. Fear and
เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของแพคเกจจิ้งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมในส่วนของ demo วิดีโอแต่ว่าก่อนที่เราจะพาทุกคนไปดูค่ะ ก็ต้องมาเล่าให้ฟังก่อนว่าเจ้าตัว vacuum ตัวนี้ ผู้ใช้งานสามารถควบคุมได้ทั้งหมด สอง โหมดด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โหมด manual นะคะสำหรับโหมด manual ผู้ใช้งานจะควบคุมเจ้าตัว vacuum นะคะ ตัวนี้ผ่านทางปุ่มทั้งหมด สอง ปุ่มด้วยกันก็คือแดงกับเขียวนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นโหมด auto นะคะสำหรับโหมดนี้จะเป็นการควบคุมผ่าน ไอ โอ ค่ะ ก็คือว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะต้องต่อเจ้าตัว vacuum นี้เข้ากับตัว DOBOT ใช่ไหม แล้วก็ต่อจาก DOBOT เนี่ยเข้ากับ พี ซี ของทุกคน หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะของแล้วก็ต้องใช้โปรแกรมเข้ามาช่วยอีกทีนะคะ ซึ่งก็คือโปรแกรม DOBOT Studio ค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
We are one. It's language that has divided us all along. Unify. Color spectrum side by side. Unify. Separation is a lie. Unify. You've got a soul that's meant to.
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ demo วิดีโอสาธิตการทำงานของตัว vacuum นะคะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคา หรือว่าเป็นสเปคใดๆนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะ inbox เข้ามาผ่านทางแฟนเพจของเรานะคะ TESR หรือว่าจะผ่านช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้เลยค่ะ นี่สำหรับครั้งหน้านะคะ ก็แอบกระซิบว่าเรายังอยู่กันที่เจ้าตัว Accessory ของ DOBOT MG สี่ร้อย กันอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็น Product ตัวไหนนั้น ไว้รอติดตามชมกันเร็วๆนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ